เห็นอะไรอยู่เนี่ย นี่คืออะไรที่ครูชี้ลูกศรน่ะ
วงกลมค่ะ
อะไรคะ รูปอะไร รูปวงกลม รูปวงกลม และตรงนี้คืออะไรลูก
เส้นตรงค่ะ
ส่วนของ เส้นตรง อันนี้เขาเรียกว่าความสูงนะคะ จะเป็นความสูง และทีนี้ถ้าเราจะสร้างทรงกระบอกเห็นไหม มีแค่วงกลมแล้วก็ส่วนสูงก็จะสามารถสร้างทรงกระบอกได้ โอเคนะคะ คือการที่จะสร้างทรงกระบอกได้จะต้องมี วงกลมแล้วก็มีส่วนสูง เห็นไหม ส่วนสูงวิ่งอ้อมวงกลมก็จะเป็นทรงกระบอกนะคะ ทีนี้เราไปดูรูปคลี่ รูปคลี่ของทรงกระบอกนะคะ ทรงกระบอกเมื่อเราคลี่ออกจะเป็นรูปอะไรนักเรียนคิดว่าเป็นรูปอะไรลูก ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า เห็นไหมหนูเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าไหมลูก อันนี้คลี่ตามเข็มนาฬิกาเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ถ้าคลี่ตามทวนเข็มนาฬิกา เป็นรูปอะไรคะ สี่เหลี่ยม ผืนผ้าเหมือนเดิมใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะคลี่ทางตามเข็มนาฬิกา หรือ ทวนเข็มนาฬิกาก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม นะ ถามหรือไปเจอใครถาม อันนี้ดูทรงกระบอก ในลักษณะสามมิตินะ ไหมลูก สามมิติด้านข้างด้านหน้าด้านหลังเป็นอย่างไรนะคะ เห็นไหมคะ มันเอียงได้ เดี๋ยว ดูอัน เนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือหาพื้นที่และปริมาตรของทรงกระบอก นี่คะ การหาพื้นที่ผิวและปริมาตรของทรงกระบอกสองสูตรนี้นักเรียนจดไว้นะลูกนะ ได้ใช้ตลอดนะคะ สองสูตรนี้จดไว้นะคะ การหาพื้นที่ผิว พื้นที่ผิวก็คือ ด้านข้างใช่ไหมลูกบวกกับพื้นที่ฐานใช่ไหมคะ ถ้าพื้นที่ผิวข้างก็คือแค่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเมื่อกี้นี้นะคะแต่สูตรการหาพื้นที่ผิวก็คือ หาได้จาก2 พาย rh บวก2 พาย r กำลังสอง นะคะ r คืออะไร r คือรัศมีเห็นไหมลูกเนี่ย r คือรัศมีนะคะ h คืออะไร h คือความสูง นะคะ ถ้าเราทราบรัศมีและความสูง มันก็จะหาพื้นที่ผิวได้ง่ายๆเลยนะคะ พื้นที่ผิวก็จะได้2 พาย rh บวก2 พาย r กำลังสองนะคะ r ก็ r เป็นรัศมี พายเป็นค่าประมาณก็คือ22ส่วน7หรือ 3.14 นะคะ h s เรานี่ไงเขาให้มาคือ 4.94 นะคะ ให้รู้ว่า2สูตรนี้จำให้มันได้เขียนให้ได้นะคะหาปริมาตรก็คือพาย r กำลังสองพาย r กำลังสองเนี่ยก็คือหาพื้นที่วงกลมใช่ไหมลูก พื้นที่คูณความสูงนั่นเองแต่พื้นที่วงกลมมันเป็นพาย r กำลังสอง h คือความสูงเอาพื้นที่คูณความสูงก็จะได้ปริมาตรนะคะ อันนี้สูตรพื้นที่ผิวพื้นที่ผิว2พาย rh นะคะ2พาย r หาเส้นรอบวงใช่ไหม เส้นรอบวงมาคูณกับความสูงนะคะแล้วก็บวกกับฐานทั้งสองนะคะ เดี๋ยวจะไปดูในอันต่อไปนักเรียนจะได้เห็นชัดเจนเนาะ อันนี้หาปริมาตรอันนี้แสดงการหาปริมาตรของ ทรงกระบอกนะคะ เห็นไหมลูก คือ เราจะต้องทราบ พื้นที่ ของฐานนะคะ พื้นที่ของฐาน และความสูงเห็นไหมคะ เราจึงจะหาปริมาตรได้นะคะซึ่งพื้นที่ฐานของทรงกระบอกเนี่ยมันเป็นวงกลมซึ่ง วงกลมเนี่ยสูตรก็คือพาย r กำลังสอง เราก็ต้องหาพื้นที่ฐานก่อนนะคะพาย r กำลังสองแล้วก็มาคูณความสูงก็จะได้ ปริมาตรนะคะ อันนี้เป็นสูตรการหาพื้นที่ของทรงกระบอกนะลูกนะจะได้เท่ากับพื้นที่ผิวข้างบวก2พื้นที่ฐาน นะคะพื้นที่ผิวข้างก็คือ2พาย rh นะคะ บวก2พาย r กำลังสอง2พาย r กำลังสองนี่ก็คือ พาย r กำลังสองคือพื้นที่ฐานนะคะ2ทำไมถึงมี2ก็เพราะว่าฐานมันมีด้านบนด้านล่างนะคะก็เลยมี2นะคะ เพราะฉะนั้นสูตรนี้นักเรียนต้องจำให้ได้นะคะสูตรนี้จำให้ได้นะ ถ้าจำไม่ได้ก็จดไว้ก่อนนะคะ อีกสูตรหนึ่งก็คือปริมาตรของทรงกระบอกก็คือพื้นที่ฐานคูณความสูง พื้นที่ฐานคูณความสูงเนื่องจากฐานของทรงกระบอกมันเป็นวงกลมใช่ไหมคะ ฐานเนี่ยเป็นวงกลม สูตรการหาพื้นที่วงกลมก็เป็นพาย r กำลังสอง เพราะฉะนั้นปริมาตรของทรงกระบอกก็เลยเป็นพาย r กำลังสองคูณความสูงก็คือ h นะคะ h นี่คือความสูง โอเคนะคะ หน้านี้จดลงสมุดนะ ในหนังสือนักเรียนก็จะมีนะคะ นี่เป็นจุดประสงค์
พี่บอยก๊อปลงเลยพี่บอยกินให้ ด่วนตอนนี้เลยไหม
อันนี้เป็นรูปคลี่ของทรงกระบอกนะคะ ซึ่งครูก็ให้ดูในโปรแกรม Geometer Sketchpad เรียบร้อยแล้วนะคะ โปรแกรม GSP จะเห็นได้ชัดเจน เพราะว่ามันเคลื่อนไหวได้นะคะ ส่วนในรูปนี้นักเรียนก็ดูประกอบคร่าวๆนะคะ นี่ไงลูก เห็นไหมคะ ฐานของทรงกระบอกจะมีอยู่สองด้าน มีด้านบนและด้านล่าง เห็นไหมคะ เห็นไหม ฐานไม่จำเป็นจะต้องอยู่บนล่างเสมอไปนะ ถ้ามันเป็น ตะแคง ถ้ามันเป็นตะแคงอย่างเงี้ย ถ้าเป็นทรงกระบอกตะแคงอย่างเงี้ย ฐานมันก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ดูเอาเนาะลูกเนาะ เพราะว่าฐานมันเป็นวงกลมอยู่แล้วนะคะ นี่ไง อันนี้ก็เป็นสูตรของการหาพื้นที่ผิวของทรงกระบอกนะคะ R แทนรัศมีของทรงกระบอกและ H แทนความสูงของทรงกระบอกนะคะ โอเค อันนี้พื้นที่ผิวของทรงกระบอก หาได้ยังไง พื้นที่ผิวนะพื้นที่ผิวก็คือพื้นที่ผิวข้างบวกพื้นที่ฐานนะคะ จะได้พื้นที่ผิวทั้งหมด พื้นที่หน้าตัดทั้งสอง เห็นไหมลูก พื้นที่หน้าตัด คือตรงนี้เป็นทรงกระบอกกลวง ทรงกระบอกกลวง กลวงหมายถึงยังไง กลวงก็หมายถึงว่าข้างในอ่ะ มันเป็นสองชั้น นะคะ เหมือนวงแหวนนะลูก มันมีสองชั้น มีวงกลมสองชั้น คือข้างในตรงเนี้ยมันกลวงนะคะ วิธีการหาแบบไหนนะคะ ก็จะหาพื้นที่หน้าตัดของทั้งสอง พื้นที่หน้าตัดคือตรงไหนลูก คือวงกลมใช่ไหมคะ ก็จะได้พื้นที่หน้าตัดเท่ากับ2พาย r กำลังสอง r ใหญ่ก็คือรัศมีภายนอกนะคะ นี่คือ r ใหญ่ r ใหญ่ ส่วน r เล็กคือรัศมีไอวงกลมเล็ก นะคะ เอาวงกลมใหญ่ลบวงกลมเล็ก นะคะเอารัศมีวงกลมใหญ่ลบวงกลมเล็ก ก็จะได้เป็นพาย r กำลังสอง r ใหญ่กำลังสองลบพาย r กำ r เล็กกำลังสองนะคะ คูณด้วย2พื้นที่ด้านนอก พื้นที่ด้านนอกก็คือ2พาย r ใหญ่ h พื้นที่ด้านในก็คือ2พาย r เล็ก h นะคะดังนั้นพื้นที่ผิวของวงแหวน พื้นที่ผิวของวงแหวน ก็คือ2พาย r กำลัง r ใหญ่นะก็คือวงใหญ่ พื้นที่ของวงแหวนเท่ากับ2พาย r ใหญ่กำลังสองลบพาย r เล็กกำลังสองบวก2พาย r ใหญ่ h บวก2พาย r เล็ก h นะคะ ก็คือ2อันเนี้ยมันเป็น พื้นที่หน้าตัดเนาะ แล้วก็พื้นที่ผิวด้านนอกกับผิวด้านใน เอามาบวกกันก็จะได้พื้นที่ผิวทั้งหมด นะคะ เราต้องไปดูวิธีทำตัวอย่างแล้วกัน
ไม่แบ่งบทดัง
ดูตัวอย่าง นะคะ พื้นที่ผิวของทรงกระบอกสูง7เซนติเมตรมีเส้นผ่านศูนย์กลางยาว14เซนติเมตรนะคะ เขาให้หาพื้นที่ผิวของทรงกระบอก ทำยังไงลูก พื้นที่ผิว ก็คือทั้งหมด นะคะพื้นที่ผิวข้างบวกด้วยพื้นที่ฐาน เส้นผ่านศูนย์กลางเขาให้มา14เซนติเมตรเพราะฉะนั้นรัศมีคือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่านศูนย์กลาง เส้นผ่านศูนย์กลาง14เซนติเมตรรัศมีก็จะเป็น7นะคะคือครึ่งหนึ่งนะลูก ครึ่งหนึ่ง ทีนี้พื้นที่ผิวของทรงกระบอก หาได้จาก2พาย RH บวก2พาย r กำลังสองนะคะ2พาย RH
ได้จักรยานคันใหญ่
2พาย RH 2พายก็คือ22ส่วน7หรือ 3.14 เป็นค่าประมาณนะคะพายเป็นค่าประมาณเป็นจำนวนอตรรกยะ
วิศวะหรือวิศวะ
นะคะ 7 R คือ7นะลูกสูงก็ 7เหมือนกันนี่คือสูงนะคะ
ย่านได้สู้เขาอูซ่อมรถอยู่
สูงคือ7บวกกับ2คูณ22ส่วน7ก็คือพายนะคะ r กำลังสอง r เราคือ7ทำออกมาก็ได้308บวก308ได้616ตารางเซนติเมตรนะคะ ถ้าพื้นที่มันจะขึ้นหน่วยจะเป็นตาราง นะจำไว้นะลูกถ้าเป็นปริมาตรจะขึ้นต้นด้วยลูกบาศก์ ลูกบาศก์เซนลูกบาศก์เมตรลูกบาศก์อะไรแล้วแต่หน่วยที่เขาให้มานะคะ อันนี้เป็นพื้นที่เขาให้หาพื้นที่นะคะ เนี่ยพื้นที่ผิว หน่วยเป็นตาราง โอเคนะ ดูตัวอย่างนี้ เขาบอกพื้นที่ผิวข้างมาสูงเท่านี้มาเขาให้หารัศมี ทำไงลูก ใช้ backward นะคะกลับกัน คือเขาบอก พื้นที่ผิวมาแล้วแหละ ใช่ไหมลูก พื้นที่ผิว 880 ตารางเซนติเมตรนะคะ พื้นที่ผิวข้างของทรงกระบอก 880 ตารางเซนติเมตร ความสูง 14 เซนติเมตร เราก็จะได้พื้นที่ผิวข้างของทรงกระบอกคือ2 พาย RH นะคะ ได้ 880 ก็แทนค่า2 พาย 2 พายคือ 22 ส่วน 7 R เราไม่รู้เขาถามหา R ก็ติด R ไว้นะคะ ทีนี้สูงคือ 14 เขากำหนดมาให้นะลูก H สูงคือ 14 นะคะ2คูณ22 ส่วน 7 คูณ R คูณ 14 นะคะ2คูณ22 นะคะ แล้วก็2คูณ22 คูณ 14 แล้วก็ส่วนด้วย 7 จะได้ 880 ส่วนด้วย 88 คือตัวนี้ นะคะ เดี๋ยว นักเรียนจะงง ตัวนี้ จากบรรทัดนี้อะจากบรรทัดนี้เดี๋ยวนักเรียนงง 880 จะเท่ากับ 88 R 88 มาจากไหนก็นี่ไงลูก2คูณ22คูณ14แล้วก็หารด้วย7นะคะ เอาตัดกันได้7 7 2 14เห็นไหมคะ2คูณ22เป็น44 44คูณ2ได้88ได้ 88 R ทีนี้เราต้องการหาแค่ค่า R หาแค่ค่า R นะลูก เราก็จะเอา 88 มันคูณอยู่กับ R ใช่ไหมลูก ทำยังไงที่ 88 จะหายไปก็เอาไปหารนะคะ ก็จะได้ 880 หารด้วย 88 เท่ากับ R เพราะฉะนั้น R ก็จะเท่ากับ 10 นะคะ 10 เท่ากับ R หรือ R เท่ากับ 10 เพราะฉะนั้นรัศมีของข้อนี้ก็ตอบ 10 เซนติเมตรนะคะ เห็นเนาะ อันนี้ลองมาทำแบบวงแหวนบ้างนะคะ หาพื้นที่ผิวของวงแหวนของรูปเรขาคณิต3มิติ วงแหวนมันก็จะต้องมี วงเล็กและก็วงใหญ่ใช่ไหมลูก จากรูปมาเราหา R R R เป็นเท่าไหร่ R คือรัศมีใช่ไหมลูก รัศมีคือ 7 รัศมีวงเล็กคือ 7 รัศมีวงใหญ่คือ 14 ใช่ไหมคะ สูง 20 พื้นที่หน้าตัดของทั้งสองนะคะ2พาย r ใหญ่กำลังสองลบพาย r เล็กกำลังสอง ก็จะได้เป็น2คูณ22ส่วน7คูณ14ยกกำลังสองลบ22ส่วน7คูณ7ยกกำลังสองก็จะได้2คูณ616ลบ154 616ลบ154ก็จะเท่ากับ462ไปคูณ2ได้924นะคะ ทีนี้หาพื้นที่ผิวด้านนอก ด้านนอกก็คือ R ใหญ่ใช่ไหมลูก พื้นที่ผิวตรงข้างนอกเนี่ย ก็จะได้2พาย R ใหญ่ h ก็2คูณ22ส่วน7คูณ14นะคะ ก็คือรัศมีจากตรงนี้ ออกมาข้างนอกนะลูก ออกมาข้างนอกสุดเนี่ยได้14เซนติเมตรนะคะคูณกับความสูงคือ20ก็จะได้2คูณ22ส่วน7คูณ14คูณ20ได้ 1,760 ตารางเมตรนะคะ ทีนี้พื้นที่ผิวด้านใน ด้านในคือวงกลมวงเล็กนะลูกวงกลมวงเล็กก็2พาย r เล็ก h 2คูณ22ส่วน7คูณ รัศมีของวงกลมวงเล็กก็คือ7ใช่ไหมลูกคูณกับ20นะคะ เสร็จก็ตัด7ไปก็จะได้880ตาราง อะไรลูก เขาให้มาเป็น เมตรใช่ไหม กำหนดความยาวที่กำหนดให้มีหน่วยเป็นเมตร เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็เป็นตารางเมตรโอเคนะคะ เสร็จแล้วพื้นที่ผิววงแหวน พื้นที่ผิววงแหวน ก็จะต้องเอาอะไรลูก2คูณ พาย r กำลังสอง พาย r ใหญ่กำลังสองลบพาย r เล็กกำลังสอง บวกด้วย2พาย r ใหญ่ h บวกด้วย2พาย r เล็ก h นะคะ เห็นเนาะ ก็จะได้เป็น2คูณ เท่าไหร่ลูกอันนี้2พาย r ใหญ่ h 2พาย r ใหญ่ h คือพื้นที่ผิวด้านนอกนี้คือ 1,760 อันเล็กก็คือ880ใช่ไหมคะ พื้นที่หน้าตัดทั้งสองพื้นที่หน้าตัดทั้งสองก็คือ924ก็ได้924บวกกับ 1,760 บวกกับ880ก็จะได้ 3,564 ตารางเมตร นะคะ โอเคเนาะ